โกง จบได้โกงเหรอ จบได้โกงเหรอ จบได้โกงเหรอจบได้โกงเหรอ
โอเค
โอเค
คำเตือน คลิปนี้อาจมีคำไม่สุภาพ เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป หากไม่ถูกใจพ่อแม่ก็สอนให้ลูกตัวเองพูดเพราะแทนไม่ใช่ความรับผิดชอบของพวกเรา และหลังจากนี้เชิญพบกับคลิปของเจริญบอล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มากับรายการ พบกับพวกเรา
เลินบอล
วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม Gas Out หรือเกมน้องตดมหาภัย
มันเป็นยังไงวะพี่
เราจะนี่เปิดไพ่ไพ่ก็จะมีเลข1ถึง5แล้วก็มีกากบาทกากบาทคือข้ามแล้วก็จะมีย้อนกลับก็จะย้อนกลับมาทางเดิมโดยที่เราจะกดน้องตดเก็บก่อน
โอเคพี่
โดยเราจะกดน้องกดนี้น้องตดจะน้องกดน้องกดน้องตดน้องกด จะมีเสียงนี่ร้องไว้ตรงกลางเปิดได้เลขอะไรเราก็กดเลขนั้นถ้าน้องตดร้องเมื่อไหร่คนนั้นโดนหน้า
ซุปแป้ง
ใช่เริ่มเลยไหม
เริ่มเลยครับเริ่มเลย
อ่ะเริ่มเกมที่หนึ่งเลยนะพี่เดี๋ยวพี่เปิดคนแรกเลยอันนี้เปิดย่างตั้งก่อน
วนไปทางไหน
ตกลงว่าพี่ตั้มจะวนไปทางไหนก่อน
วนขวา
โอเค
อ่ะลองรอบมึงก่อนไหมลองดูก่อน ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิด
ไม่สาธิต
ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิด
ไม่ใช่สาธิตว่าแบบว่าถ้าโดนเราจะโดนยังไง
โอ้โหไอ้ไม้ทุกรอบเลยตั้งดิ
แล้วพี่ตั้มทำไพ่เป็นด้วยอ่ะ
กดไปแล้วหนึ่ง
พี่ตั้มรู้เลยใบแรกคืออะไรอ่ะ
รู้
เอายัง
เอาแล้ว
เริ่มยัง
เริ่มเลย
มารอบที่หนึ่งนะเริ่ม
วนที่ไหน
ขวา
วนไหน
โอเคพี่ วนกลับ
ห้า
โดนว่าโดนชัวร์
เดี๋ยว ไม่ใช่เดี๋ยว
โดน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 
กดก่อน นี่
เห็นปะล่ะ
เนี่ยหนึ่งรอบ
ไม่ใช่ไม่ใช่โดนโดนโดน ได้พี่
หนึ่ง สองปั๊บ มาเริ่มเกม เริ่มเกมเลยเริ่มเกมเลย
เริ่มเกมเลยเริ่มเกม
ต่อผมเหรอเฮ้ยมึงแล้วกูเล่นไปแล้วอ่ะ
ใช่ ไม่ต้องสับแล้วไม่ต้องสับแล้ว
ต้องสับแล้ววางไว้ดิ
วางเลยวางเลยสอง มา
ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวไอ้นี่ตั้งดิไอ้โกงโกงโกงนี่ โกงมาโกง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 
ตาเลย ตอนเนี้ย
ฟันไม่ไหนมา โกงมานี่โกง โกงเปิดแม่
ว่าตอนนี้กูโดนแม่งไม่มีนะสองคน
เริ่มไพ่
เปิดยัง
ไพ่เอาวางไว้พี่ไม่ต้องถือไป
ไพ่วางเปิด
สอง
สอง โป๊ะ
โกง
ย้อนกลับดิย้อนกลับดิข้าม
ข้าม
ข้ามอันนี้ มึงเอาข้ามไม่ได้เหรอ
ก็ข้ามไปทางนู้นเนี่ยเฮ้ยจะสับไปไหนอ่ะ
ไม่ได้สับพี่
ไอ้โกงเนี่ย
เดี๋ยว มันตากูมันตากู
อันนี้เหรอเนี่ยอันนี้เหรอเนี่ย
มาตากู
หันแล้ว
อย่าโกง
เริ่มโทษอ่ะ
ต่อ
เอาตามผมนะ
โอเค
ให้มัน
ไม่โกงนะ
โอเคหนึ่ง
หมดหนึ่งเอาโบ๊ะอ๋ออันนี้เหรอ
เฮ้ย
โกงเนี่ย
โอเค
เข้าใจผิดดูเจตนาด้วยสิ
สอง
เฮ้ยอ๋อ
แค่ตะเกียบมือ
ระวังนะมึง
ห้าห้า
3 4 5
อุ้ยกดรัวจังเล่า กดรัวจังเลยอ่ะ สอง
ปู
เฮ้ยแง้มมาเนี่ยแง้มดูอะไรอ่ะ
หนึ่งหนึ่ง
นึกบอลไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยโอ้โห
ไอ้เหี้ย
หนึ่ง
นี่แหละ
เอ็ก
ถ้ารู้นี่หนูโกงไหมครับโกงไหมครับ
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ
มาต่อ โอ้
อย่าไปโกงมันนะ
เอ็ก
กูจะรอดสักด่าน
เอ็ก
อันนี้กลับ
เอ็กเฮ้ย
ล้อเล่นเลย
เท่าไหร่วะ
กลับไป
ไป
หนึ่ง
กลับไปหาเฟรม
พี่เอากลับนะ
หนึ่ง เอา เฮ้ยเปิดโกงไม่ได้
บ้าหรือเปล่าวะชาย
ยัง
เฮ้ย โกงนะเนี่ยโกงนะเนี่ย
อุ้ยกลับมา
นี่ โดนแล้วมึงอะ
3 4 5
เฮ้ยมันไม่ดังตึ๊ดอ่ะ
ดังตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดข้ามแล้วสาม
3
โอ้ย
ลอย
เอา
ถ้าพี่รอดผมโดนนะ
กลับมาแล้วหาเลยนะแต้ม
นี่ไง
ว่าแล้วไง
ย้อนกลับ
ย้อนกลับย้อนกลับพี่ตั้มย้อนกลับ
ก็ย้อนกลับมาหา
ย้อนกลับทางนู้นไง
ไม่เอาหามึงดีกว่า
โอเค
หนึ่ง
โอ้โห
ตี
เฮ้ยเมื่อกี้ ไม่ติดไงไม่ติดก็สองอยู่ไง
ช้าดิ
นี่สาม
ช้าดิ
ผมไม่อันนี้อยู่แล้ว
เฮ้ยหนาวเหรอรอบเนี้ยเฟรมแล้วเหรอเฟรม เอาต่อไอ้บุ๊กต่อ
โอ้โห เฮ้ยฝั่งคุณสบายเลยอ่ะ
สบายแต่ก็ดูหน้าฝั่งนี้ ต่อ
บุด ฝั่งนู้นในเฟรมแบกว่ะ
หายเนี่ย
โดนอะไร
ข้ามแต้ม
ไปยาวๆเลยนะไปยาวๆเลย
กลับได้ไหม
ข้ามพี่แซมพี่แซม
ข้ามเมื่อกี้
สาม
ครับ ไม่มีโดนอยู่แล้ว
รอด
ไม่มีโดนอยู่แล้ว
อ้าว เอาสิย้อย
ข้ามโอ้โหอะไรวะเนี่ย
ย้อนกลับ
ตามมึงอะตามมึง
เอาไปสักห้าไป
ถ่ายคลิปกันอยู่บ้าน
โอ้ย
ไม่โดนไม่โดนเฮ้ยโดนเนี่ยโกงอ่ะโกงอ่ะโกงอ่ะ
เฮ้ยกดเต็มไปดิเฮ้ย
โดน
ใช่ใช่
สอง
อุ้ยทีเราไปโดนเลยนะ
หมายมาถ่าย
เดี๋ยวหากันคือหากันสองคน เราเล่นหากันสองคนพอ เจ็ดแม่เมื่อกี้นี่คุณหมอ ไม่มีโดนไม่มีโดน
ไม่ได้แล้ว
ใช่เปล่า
ไปเลย
ตอนอย่างนี้ เอ้ยตอนอย่างนี้ขี้ดีกว่า
เอ้าไม่มีใครโกงมึงหรอก
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
บอกเบียร์ไง
แต่มึงเจตนาโกงคนอื่นตั้งแรกไงมึงก็จะโดนที่แหละชีวิตอ่ะ ชีวิตเขาไม่เข้าข้างมึงหรอก
โอ้หาคนเดียว เดี๋ยวยังไม่ถึงตามมึงเลย
อ้าวโกงโกง
เดี๋ยวตาใครอ่ะ
สอง
ขวาย
บวกป่ะนะ
กลับไปกลับไป หากันคือ
โอ้ ไม่ร้อน
เออ
โอ้โห กลับไป ข้าม ข้ามเอากลับไปสินะกลับไปสินะ
มาเอาต่อ แม่ทำใจกูไม่โดนอยู่แล้วตาแรกอ่ะสี่
นี่แหละ ทำไมระแวง
ใช่เหรอ
นี่เข้าคอเลย
ข้าม
ข้าม
แข็งจัดไปสุดท้าย
แข็งจัด
ย้อนกลับ
ไปสุดท้าย
เปิดเลยเปิดเลยสามเอา มา ไพ่หมดนะเดี๋ยวสับต่อสับต่อ
เอาแค่ไพ่หมดไพ่หมดจบ
ไพ่หมดนี่จบเลยนะ
นี่ใคร
ไม่มีไม่โดนคนเดียวหรอวะกูแล้วติดหล่อด้วยตัวเนี้ย
ก็มันไม่โดนน่ะทำไมไม่โดนอ่ะ
ผมไหมนะ
กูโดนนี่
สอง เอาโห
กลับไปหนึ่ง
หนึ่งเข้าไปพ่อมึง
อ๋อ หน้าไอ้พลอยมันเล่นด้วย
โอ้โหเฮ้ยต่อเล่นต่ำมาเควินห้าเลยหรือ
ห้า
ไอ้ดูไหมเนี่ย โง่เนี่ย
ไอ้เหี้ย นั่นได้ไงวะ
แข็งจังวะ
มากระดวงนี่หว่า
เอาไอ้ที่ตามโอ้โห ตามก่อน
มากันดวงหน่อยแต่ เฮ้ยแก๊งอะไรเนี่ย แก๊งอะไรเนี่ย
เอาโกงเนี่ย
สอง
ไม่แตะไม่แตะ ไม่แตะไม่แตะ
ต่อไป ข้าว
เดี๋ยวซื้อยาแก้ภูมิแพ้ด้วยนะ
เฮ้ยเขาเปิดเมื่อกี้เนี้ยผมเห็น3ใบนะ
คุณจะโกงก็ที่คุณโกงมาเนี่ยเดี๋ยว
ผมไม่โกง
อ้าวข้ามเอามาก่อน รู้ข้าม
น่ะรู้อยู่แล้วไงเห็นไหมรู้
รู้ใจอยู่แล้ว
อ๋อ
เขียนจับปี
เดี๋ยวรู้เนี่ยโกงไงมาโกงเดี๋ยวรู้ไหม
โกง
รู้หรือเปล่า
ไม่อะไร
รู้หรือเปล่ารู้มันอยู่มาดี เอออย่าไปอย่างนี้เดี๋ยวเขาโกง
เออที่ไหน
อีก
ทีจับอีกที
จับทีเลยถือว่าโกง
อ้าวรู้
ใช่เป็นเด็กเหี้ย
เออเอา
ไม่รู้
จับไปทีอ้าวรู้
อันนี้อะไรนี่อะไร
พูดไม่กล้าพูดกันว่าตอนเนี้ย สี่เอา
เก่งไปหมดแล้ว
ขี้อยากไหนแล้ว ไอ้เหี้ยปิดก็ขี้
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ตดเสียเลยเมื่อกี้ปิดว่ะ
อาจจะอั้นไงอั้นไงอั้นนานอั้นนานจัง
ข้าม เริ่มหยิบไฟไม่ได้แล้วป่ะ
ไม่โดนอยู่แล้ว อุ้ย
เบาๆไอ้ที่จะพัง
เฮ้ยอะไรอะกลับมา เอ็ก
อ้าวรู้รู้รู้ รู้รู้
รู้อะไร
พูดได้เลยมันพูดหลังไพ่เลย
เติมแป้งหน่อยเติมแป้งหน่อยแป้งกระป๋องไปไหนวะ มีคนเอาอีกกระป๋องไปซ่อนเนี่ย
เออมา สองเอา
อ้าวรู้สอง
ผมเปิดมาแล้วจ้ะ
อ๋อ
แปด
แหมรู้
โดนได้วิน
กลับไป
ด้วยไอ้เหี้ย เอาจริงเอาจังนะทีนี้
แป้งเขาขอ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยโง่
เฮ้ยนี่มาคว้างเลย
กดหัวไม่ได้
มันติดปลายอ่ะ ออกก่อนที่มาคว่ำเดี๋ยวเอาไพ่
บ้าเขาเรียกไพ่ออกในโกงไหมเนี่ย
นี่แอบเอาไพ่มาคว่ำเดี๋ยวเอาบ้างเอาบ้าง
ไม่ได้โกง
มาเลยมึงมาเลยมาเลยแอบไพ่มาคว่ำใส่นี่แอบไพ่มาคว่ำใส่เอา
ไม่ใช่กู
มึงเลยเลือกจากมึงเลย
บ้า
เอามึงเลย
สัญญาก่อนไม่
ไม่โกงไม่โกง
ไม่โกง
เลือกจากมึงเลยถือว่ากูกี่โกง
เก้าโกง
สามเอา
ใส่ร้าย
ใส่ร้าย เริ่มแล้วเออว่ะมีใส่ร้ายด้วยว่ะ
ใส่ร้ายไม่ได้
หนึ่ง
พูดมั่ว
แล้วถ้าบอกเป็นหนึ่งจริงโดนนะ
ก็โดนเยอะเดิม
โอ้โห
เมื่อกี้เขาทำเสียงเราเอาเลื่อนมาเลื่อนมา
โกงไม่ได้โกง
เมื่อกี้ทำเสียงไง
ทำเสียงเลื่อนเลยใส่ร้ายด้วยเปล่า
ใส่ร้ายใส่ร้ายใส่ร้าย
งงก่อน
ใส่ร้าย
เอา สาม
เออไม่ต้องงงไม่ต้องงง
ทำท่าจะโกงเลย
เอาปึ๊บ
สอง
เออนั่นแหละโดนไปก่อน
ถูกแล้วอยู่นานแล้ว
ไปตั้งไปยัง
เอาไว้
ขอตั้งเองได้ไหม
เอาไว้บนสุด
ต่อไปมึงอ่ะ
นี่เห็นไหม
อ่ะเริ่มเลย
ก็มึงเลื่อนไปเลื่อนมา
มึงเริ่มเลยมึงเริ่มเลย
เฮ้ยแล้วใครเป็นคนเล่นใครเป็นคนแกล้งเมื่อกี้
ไม่มีใคร
เอา
กลับ
ด
วงดีดูนะ กลับมาอีกดิ
เดี๋ยวเว้ย หนึ่ง
มาไปมา
น่าจะท้องเสีย
แข็งเริ่ม กลับไปแก๊สสอง
ตามึงเอาเหี้ยหมอแปลงไปแล้ว
ถูบ้านด้วยนะ ถูไม่ไหวน่ะ
ตา
สี่
ใส่ร้ายเพื่อนไม่ค่อยเปิดเลยไอ้เหี้ย
เอ็ม
ไอ้ภูมิไอ้ภูมิ
อะไรก็ตามมึง
วนย้อนกลับ
ก็บอกเลยเออเรียกกูบ้าหรือเปล่า
เฮ้ยบางเกม
ข้าม
ไม่รอดแล้วอ่ะ
ไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วพี่ กูมากระดวงกูบอกเลยกูมากระดวง
ผมพูดตรงๆพี่ไม่โดนผมไม่โดน
มากับดวงเหรอ
อ่ะพี่ตี
เฮ้ยไม่ใช่ดิไปแล้วไง ข้าม
ช่วงชุลมุนเอาไว้ใจใครไม่ได้
อ้าวบ้านไม่ถึงไง
มีน้ำใจ ครับ
เฮ้ย
เอาชี้เหี้ยอะไรอ่ะ ชี้ก็ไม่ได้
ไม่พี่กับผมแล้ว
ไม่ใช่
กลับไป
เอาไม่ใช่เราสองคนแล้ว
กลับไปทิ้ง
ทำได้โกงเหรอ ทำได้โกงเหรอ จบได้โกงเหรอจบได้โกงเหรอ
โอเค จบกันไปแล้วนะครับกับเกมการ์ดเอานะครับหรือเกมน้องตดมหาภัยนะครับอยากให้พวกเราทำอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับฝากเสื้อเจริญบอลแล้วก็สติกเกอร์เจริญบอลนะใน LINE Market แล้วพบกันใหม่กับพวกเราเจริญบอล
ไม่บอกกูว่าใส่ชุดอะไรมาก็ได้